สวัสดีพี่ป.6 ทุกคนนะคะ วันนี้ก็ยังอยู่ในแบบฝึกหัดเดิมนะคะ แต่ว่าคุณครูโดดข้ามหน้า 48 มาเลยนะคะ ถ้านักเรียนทำได้หน้า 48 ให้นักเรียนทำเองเลยนะคะ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้โดดมาทำหน้า 49 หน้า 49 เนี่ยทำนะคะ ต้องทำนะ ทบทวนการแสดงวิธีหาครนนะคะ ครนมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 6 ข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะพาทำ2ข้อนะคะ พาทำ2ข้อ โอเค มาดูที่ข้อที่ 3 กันนะคะ พาทำข้อที่ 3 นะคะ เราเริ่มที่วิธีทำนะคะ เราหาครนใช่ไหมคะ เราก็หาโดยการตั้งหารเลย 12 กับ 25 เราก็หาตัวมาหาร มีแม่ไหนหาร 12 กับ 25 ลงตัวได้เหมือนกัน แม่ 3 3 ได้ไหมอะไม่ได้ แม่ 3 ไม่ได้นะคะ แม่ 3 หาร 25 ไม่ได้ มีไหมลูก ไม่มีนะคะ มีแค่แม่ 1 นั่นเองใช่ไหมคะ 1 12 ได้ 12 1 25 ได้ 25 มีแค่แม่ 1 เพราะฉะนั้นตัวที่หารเจ้าตัวนี้ได้มีไหมลูก เราถือว่ามันไม่มีนะคะ 12 กับ 25 ก็เลยทำยังไงคะ จับมันคูณกันเลยค่ะ เราก็ครนของ 12 และ 25 ไม่มีแม่ไหนแล้วนะคะที่หารมันได้ลงตัว เพราะฉะนั้น ตัวที่หารได้ ตัวที่ได้เป็นครนก็คือจับคูณกันเลยค่ะ 12 คูณ 25 เลย 240 60 12 คูณ 25 เป็น 300 นั่นเองนะคะ 300ถ้วนนั่นเอง ต้องเอามาตอบเลยค่ะ 300 เลยค่ะนักเรียน เสร็จแล้ว ถ้าไม่มีตัวหารได้เหมือนกัน เราก็จับมันคูณกันเลย มีกี่ตัวถ้าไม่มีตัวหารที่มันหารร่วมกันได้ เราก็จับมันคูณกันทุกตัวเลยนะคะ โอเค เอาตัวที่เยอะๆบ้าง เอาข้อ 6 ดูบ้างนะคะ ง่ายนะคะ ครนเราเรียนไปแล้วนะคะ วิธีทำ 10 30 แล้วก็ 50 นะคะ อันนี้มีตัวหารได้ลงตัวแน่นอนเลย ลงท้ายด้วยเลข 0 เอาแม่ไหนดี บางคนเอาแม่ 10 บางคนแม่ 2 บางคนเอาแม่ 5 คุณครูขอเอาแม่ 5 ละกันนะคะ แม่ 5 ก่อนเนาะ 5 เท่าไหร่ได้ 10 5 2 เป็น 10 5 เท่าไหร่ได้ 30 5 6 30 5 เท่าไหร่ได้ 50 5 คูณ 10 เสร็จแล้วนะคะ มีตัวที่หาร 3 ตัวนี้ลงตัวได้อีกไหม หารได้แม่ไหนคะ แม่ 2 เอาตัวที่หารได้ทุกตัวก่อนนะ ลืมหรือยัง ยังนะคะ 2 1 2 2 3 6 2 5 10 ทีนี้มีตัวที่หารได้ทั้ง 3 ตัวลงตัวอีกไหมคะ ไม่มี 3 ตัวก็ไม่เป็นไร เอา 2 ตัวก็ได้ มีตัวที่หารได้ 2 ตัวได้ลงตัวไหม ไม่มีแล้วนะคะ ถ้าไม่มีแล้วเราก็ สิ้นสุดแค่นี้เลยนะคะ ก็ไม่เป็นไร ทีนี้เวลาเอามายังไงลูก เอามาทุกตัวค่ะ ค.ร.น.เอามาทุกตัว นี่เป็นการทบทวนนะ เราเคยเรียนไปแล้ว ค.ร.น.ครั้งหนึ่ง เราก็บอกว่าเพราะฉะนั้น ค.ร.น.ของ 10 30 และ 50 คืออะไรคะ5คูณ2เราไล่มาเลยคูณ1คูณ3คูณ5นะคะ เท่ากับ5คูณ2เป็น10 10 1เป็น10 13 30 30คูณ5 150เพราะฉะนั้นมันก็คือ150นั่นเอง เราก็ตอบนะคะ150ก็อย่าลืมขีดเส้นใต้2เส้น ไปให้เรียบร้อยนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทบทวนการหาค.ร.น.เฉยๆนะคะ นักเรียนทำทุกข้อเลยนะ ที่เหลือเหลือไม่กี่ข้อเองนะคะ หาให้ได้ทุกข้อเลยนะคะ ไม่ยากเลยเพราะว่าเป็นเรื่องที่เราเรียนมาแล้ว สำหรับวันนี้ขอบใจนักเรียนชั้นป.6 ทุกคนนะคะ ขอให้ทุกคนสู้ๆ เดี๋ยววันต่อไปเราขึ้นแบบฝึกหัดใหม่แล้วนะคะ แบบฝึกหัด 2.2 แล้วนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ ชั้นป.6 เนาะไม่ใช่